ตกใจตกใจ
เสียงอะไร ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปน้ำตกเอราวัณ
เย้
<laughs> ไปจ้า สแกนจ่ายจ้า
สี่คนค่ะ
สี่คนคนไทยทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
มีสูงอายุหกสิบปีไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่มี
เดี๋ยวรบกวนรถกระจกหลังให้หนูหน่อยนะ
น้ำลดกระจกหน่อยลูก
น้องเป็นนักเรียนนักศึกษามีไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีนะ ค่าเข้าจะคนละหกสิบบาทนะคะ แล้วก็ค่ารถสามสิบบาทนะ ทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบบาท เดี๋ยวรอ คิว อาร์ code สักครู่ค่ะ จะเปิดกล้องถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวถ่ายตั๋วไปโชว์ด้านในนะ เดี๋ยวรบกวนถ่ายให้เห็นสอง คิว อาร์ code นะคะ โชว์รูปด้านในหนึ่งกิโลนะคะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
เชิญรูปด้านในไปต่อ ไป
ฝั่งนู้นนะไม่ใช่หรอ
ไหน
มันเร็วอ่ะ
เมื่อก่อนอ่ะโอ้โหมันก็นานแล้วตอนวัยรุ่นอะเนาะ มาก็คือจะมีที่จอดรถแล้วเขาก็จะไปเก็บ ต่อคน ไม่ไม่ไม่ได้เก็บตรงนี้เออก็แปลกใหม่เราไม่ได้มานาน อ๋อนั่นไงเขาเลี้ยวขวาตัวเองนั่นแหละ
บังกล้อง นิ้วบังกล้อง
เลี้ยวขวา นั่นแหละเออเมื่อก่อนเนี้ยแหละพี่มาจอดแถวเนี้ยแหละ ถูกแล้วเลี้ยวขวาเลย อ้าย นี่ป่ะนี่นี่นี่ตามจอดตรงนี้ก่อนเนี่ยเนี่ย
เรามาถึงอีกจุดหนึ่งแล้ว
น้ำตกเอราวัณ เนี่ยเมื่อก่อนอะเขามาตอนเขาประมาณอายุสิบแปดยี่สิบ ก็รถบัสจะจอดตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็จะไปซื้อตั๋วแถวๆเนี้ยแหละ แต่เดี๋ยวนี้ตั๋วเก็บตรงทางนู้นเลย
จริงด้วยแต่ขาคอบ้างนะขาดได้ทำไมอยากเอาอ่ะ
แล้วรถ
ไป
ร้อน
เอาแว่นนะไม่เอาแว่นนะ
ไม่มีหมวกแล้วไปตรงนู้นมันจะมีไอ้นี่ไงเป็นพวก อะไรต้นไม้เยอะ
จำได้เลยอะว่าตอนนั้นมากับเพื่อน
ใช่
เออฝนตกรองเท้าขาดใส่รองเท้าสูงอย่างนี้รองเท้าขาดต้องเดินเท้าเปล่าออกมา
เมื่อกี้มีเขาบอกว่ามีอะไรนะมีรถกอล์ฟสามสิบบาทอยู่ตรงไหนอะ รถกอล์ฟอยู่ตรงไหนอะ
ตรงนี้ไม่น่าใช่นะวะ อ้วนตรงนู้นหรือเปล่าเขาบอกว่าทางเข้า
ตรงไหน
สีส้ม
อ๋อ ขอบคุณครับ อ่า อ๋อ นู่น ไป ซื้อบัตรกัน ผู้ใหญ่สามสิบบาท
ซื้อด้านในค่ะพี่ ค่ะเดี๋ยวพี่รอก่อนนะ จะเหลือคณะนี้กับคณะนี้เนาะ
ผู้ใหญ่สี่คนค่ะ
ผู้ใหญ่สี่เลย เพราะว่าขายให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซื้อบัตรรถ
ต่อคิวอันไหนอะครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงนะคะ จะมีคณะของพี่เขา
พี่อาร์ตรอ อ๋อโอเค ฝรั่งเขาหัวเราะอะไรเรา เราก็สวยอยู่นะ
อืม
เขาบอก beautiful หรือ ugly
อืมได้ยินพูดไม่ถูกนะ
เอาไม่ใช่ ugly ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
แล้วไป ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไป ข้างในน้ำตกนะคะ เราไม่มีแรงที่จะเดินแล้วค่ะเพราะว่าเราปั่นกันชีมาก
ตัวเองถ่าย
ถ่ายน้อง น้องหน้าม่วง
น้องน้องน้องนะ จะเล่นด้วยแล้ว เอา ดีแล้ว
เอาจริงนะถ้าไม่มีน้องมากูเดินนะเนี่ย
นี่แหละเนี่ยที่เดินเดินตอนนั้นอะ
เจอแล้วเจอ
ตอนนั้นอะทางมันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะพี่เจี๊ยบเนี่ยแล้วฝนมันตกหนูใส่รองเท้าส้นสูงประมาณสาม
ใช่
เขาเรียกอะไรอะ สามนิ้วได้
ส้นสูงอะ
รองเท้าขาด รองเท้าขาดไปเลย รองเท้าเปล่า
ของพี่เจี๊ยบไกลอยู่นะ ฮะ ไกลอยู่ ก็ห้าร้อยเมตรอะชั้นแรก ใช่ไหมจำ
แล้วหนูบอกว่าเดินถ้าเดินเข้ามาก็ประมาณสิบนาที
ใช่
ใช่ปะ
น้ำตอนวัยรุ่นมันก็เดินชิวได้อยู่
ถ้าเราเดินเข้ามาแรกๆอาจจะเดินหลังๆอาจจะคลาน
นี้ใครลงเล่นน้ำต้องใส่เสื้อชูชีพนะเขาไม่ให้เล่นเขาไม่ให้เล่น ใช่ โอ้โหนั่นค่ะนี่ตัวหลังนู่น เอาวันนี้มาไปที่ ไปเลย มันบอกมันจะขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด
ไปไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวโหพี่ขึ้นเป็นที่ชั้นห้า
ให้นั่งแถวนี้ก็ได้เนี่ย ฮะ
ฮะ
นั่งเย็นๆแถวนี้ก็ได้
บ้า แต่เนี่ยน้ำมันจะเขียว มีมีปลาขวง ฮะ มีเลยปลาน้ำน้ำมันขุ่นเหมือนมันตะกอน เหมือนที่เราไปนู่นน่ะแหละ
เหมือนวังกั้นเหลืองอ่ะ
ใช่
น้ำเขียว
ฮะ
ๆไหนเราไปทางไหนทางนี้เหรอ
ก็นี่
อันนี้เป็นชั้นที่หนึ่ง
ไปอีกชั้นหนึ่ง ชั้นสองเพราะตรงนี้มีชั้นสอง ไปชั้นสองก็ได้ดังๆเลย
เราเนี่ยเหรอ
ไปอีกชั้นหนึ่ง
ไป ไปชั้นสองกัน
นี่ยังมีที่นั่งละ
นั่งตากแดดอ่ะ
ร้อน
นั่งได้แต่ว่าต้องลงหน่อยนะน้ำเย็นมากนะ
เลยไปเลย
การกินเลย
นู่นไงลงฝั่งนู้น
นี่มันแถวนี้
เออ
โอ้ ไม่มี
ลงแถบนู้นได้อยู่
ลงได้แต่พี่ก๊อฟถ่ายไม่ได้มันน้ำ นี่
ใช่ ไม่เป็นไรวิ่งด้วยกัน
โอ้ย
อืมแล้ว
ลงไปไหน ระวังลิง อืม
ว้าว นั่งสักไกลเลย อ่ะมานี่
ไม่ตัวใหญ่มาก เออเขาไม่มีอะไรให้ดูจริง
ได้ไหม
มันจับมันไม่ทันหรอก
ตัวใหญ่
โบเลย อย่างกับปลาช่อนเลย
จุ่มเลยจุ่ม จุ่มเลยจับไปเลย
เราก็จะกลับแล้ว
ไปที่พักเราต่อ
เดี๋ยว
ไปที่พักเราต่อ
เดี๋ยวเราจะไป นะ น้องซื้อโต
หมายถึงให้ถ่าย
อีกแล้วน้ำแอนก็ดีเดี๋ยวก็มาว่ากันเนี่ย
นั่งรถกลับ
บายเอราวัณเลยนะ
บ๊ายบายค่ะ
เอราวัณ
ตกใจตกใจ ตกใจของ
เสียงอะไร
อะไรวะตกใจ
ไม้ไม้ลุ่ม
อะไรอะไม้ลั่นเหรอตกใจ
ไม้ร่วง
ไม้ร่วง ไม่ใช่ไอ้ดังแป๊ะมึงกับกูก้อน แล้วก็หัก
หน้าทิ่มเหรอ เนี่ยเราก็เดินทางกลับจากน้ำตกเอราวัณกำลังจะไปที่พักต่อนะก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงไม่รู้จะถึงเปล่าเพราะว่าคนขับบางทีก็งี่เง่า ง่วงนอนบ้างอะไรบ้าง
ง่วงนอนนะมึงส่วนไอ้เชี่ยนี่หิว ไอ้นั่นน่ะหิว
คราวหน้างองแงนี้ไม่ต้องมานะ
หมายถึงใคร
หนู
อันนี้คืออะไรลงปล่อยปล่อยปล่อยมือปล่อยมือก่อนปล่อยมือนี่